รวยทวีคูณ สี่พันห้าร้อย นะครับ นั่นเงินลงยาธงชาตินะเนี่ย เอ้ย สี่พันห้าร้อย หรือ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย
อันนี้หมื่นสองอันนี้ปกปกใบมะขามปีสามเก้า
อันนี้เจ็ดร้อยอายุวัฒนมงคล หกสิบ เนื้อทองแดงนะครับนี่อันนั้น สองพัน อะไรอะชนะจนสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับตอนนี้ฮะอยู่ที่วัดตะโกครับจะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลนะฮะประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับราคาจะขึ้นหรือลงเดี๋ยวผมพาไปชมครับ โอเคครับนี่ อือหือ อันนี้ อันนี้ปีไหนเนี่ยเลื่อนสมศักดิ์ อ่านวะหน้าทองคำหรือเปล่า นี่อ๋ออันนี้จะเป็นปีใหม่ครับปีใหม่ปีใหม่ไม่ใช่ปีห้าเก้า พวกนี้จะเป็นเลี่ยมกรอบสูตรนะครับนี่ โอ้โห อันนี้เท่าไหร่ครับ
ไหนคะ
ไอ้พญาไก่ครับ
พยาไก่แปดพันค่ะ
แปดพันเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมกรอบ
เงินแท้ค่ะ
เงินแท้แปดพันแล้วแล้วไม่เลี่ยมนะครับ
ไม่เลี่ยมอยู่ที่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อืม
ยาแดงเท่าไหร่ครับ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ไม่แพง
อืม
ทองคำทองคำช่วงนี้ทองคำขึ้น อันนี้
<laughs>
รุ่น เสาห้า
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นรวยพันล้าน
ใช่ไหม ใช่ไหม
วัตโก อันนี้จะเป็นไตรมาสห้าเก้า
ครับไตรมาสเท่าไหร่ครับ
ไตรมาสอยู่ที่แสนหก
แสนหกหมื่นแสนหกพันก็ขามดิ
เออ อืม
อันนี้แล้วนั่งพานนะครับ
อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้เลยไม่ได้ถามแฟนเจ็ดแปดหมื่นนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อเจ็ดหมื่นเอานะ
อืม <laughs> น่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ครับผม
อืม
แล้วไอ้อันนี้เป็นเลี่ยมกรอบอะไรครับ
เลี่ยมทองจ้ะ
เลี่ยมทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนั้นเลี่ยมทองอยู่ที่แปดพันแปดพัน
โอ้โห เป็นพิมพ์ โอ้พร้อมทองเลยแปดพัน
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ไตรมาสไตรมาสเงินกระจก
อันนั้นแปดพันเหมือนกันค่ะ
แปดพันไตรมาสน้ำเงิน
แล้วมันอยู่ที่หมื่นห้า
หมื่นห้า
ถ้าเลี่ยมทองสีขาวหมื่นสอง
อ๋อ เรียบพร้อมทองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ทรัพย์แสนล้าน
รวยทรัพย์แสนล้าน
หน้าทอง
เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่หมื่นห้าเหมือนกันค่ะ
โอ้โหยังสวยเลย
หน้าทองด้วย
หน้าทองนะ อ่าแล้วอันนี้ครับ
อันนี้อยู่ที่หมื่นสองเหมือนกันค่ะ
โอ้นวะหน้าทอง
ค่ะแต่ว่าหน้าทอง
นี่ แล้วแล้วถ้าไม่เลี่ยมนะครับ
ถ้าไม่อยู่ที่แปดพันจ้ะ
เฮ้ยไม่แพงนะแปดพันนี่ไตรมาสนะฮะ อันนี้จะเป็น
อันนี้เออ
มุยทิหรือเปล่า
ใช่ใช่มูลนิธิ
หน้าทองคำ
อันนั้นอยู่ที่แปดพันเหมือนกันจ้ะ
แปดพันนะครับโอ้โห ยังสวยเลยทองคำขึ้นช่วงเนี้ย
อืมทองคำขึ้น
ทองคำขึ้น
แต่ทางเราก็ยังไม่ขึ้นราคาเดิม
ใช่ยังดีนะ ไออันนี้นวะเท่าไหร่ครับกล่องสีชมพูเนี่ย
นวะอันนั้นอยู่แค่สามพันห้าจ้ะ
สามพันห้านะครับนี
ค่ะ
่ สามพันห้าสวยเลย
สามพันห้า
เม็ดแดง
โอ้อันนี้อยู่แค่สองพันห้าถ้าอันนี้อยู่ที่ห้าพันอันนี้จะทันของพ่อ
อ๋อนั่นปีไหนครับ
อันนี้สร้างบารมีปีห้าเก้า
สร้างบารมีปีห้าเก้า
นี่ไง
จะเป็น
เนื้อเงินค่ะ
อ๋อเนื้อเงินลงยาแดง
เนื้อเงินลงยาแดง
นี่
อันนี้ก็ปีห้าห้าอันนี้จะ
โอ้ยังสวยเนี่ยพุ่มข้าวบินทรงพุ่มข้าวบิน
อายุเอ่ออายุมันขวัญยืนนิทานปีห้าห้า
นี่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นสามพัน
สามพันนะครับอ่าเป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อสามกษัตริย์เรียกอะไร
ใช่ไหม
สามกษัตริย์เรียกสามกษัตริย์
นี่โอ้โห
นี่ไงเขาไล่อยู่
ยังสวยเลยปีห้า
นี่อ่านเข้ามาอันนี้เจ็ดพัน
โอ้ยเลี่ยมเงิน
เลี่ยมเงินค่ะแต่ปีห้าแปด
ปีห้าแปดนี่
รวยทันใจ
ครับผม เป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่าครับ
อ่าทองทิพย์ค่ะ
นี่เนื้อทองทิพย์นะครับโอ้โหแท้ทันอย่างสวยเลย
เออ
นี่เลดเลดเลดพญาไก่เท่าไหร่ครับ
เอดพญาไก่อยู่ที่ อันนี้อยู่ที่แปดพัน
แปดพันเป็นขนาดกี่บาทครับ
ค่ะ ขนาดสี่บาทค่ะ
สี่บาท นี่
รวยทันใจนี่ก็สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่านะครับ
ค่ะ
นี่
ดูก่อนเลยพี่หาอะไรอยู่เปล่าคะ
แล้วไตรมาสครับไตรมาสเท่าไหร่ครับ
ไตรมาสจะอยู่ที่ เดือนนี้จะอยู่ที่หมื่นห้าหมื่นหกประมาณนี้
อ๋อหมื่นห้าหมื่นหก
ค่ะ
โอ้ก็ไม่แพงนะ นี่เป็นเลทแท้ทัน
อ่าจ้ะ ค่ะรุ่นแท้รุ่นทัน
ไม่ลงยาเท่าไหร่ครับอันนั้นไม่ลงยารุ่น วัดพึ่งหลวง
ไม่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นใส่กล่องเขาว่าแต่เป็นเลื่อนสมณศักดิ์ปีห้าเก้า
อ๋อเราเปลี่ยนกอง
ค่ะเป็นมันคนจีนเขาเปลี่ยนไปไง
อ๋อเปลี่ยนไป
นี่จะเขียนพศติดไว้เนี่ยอันนี้ปีหกสี่อันนี้พวกบูชาครูเนี่ย
อ๋อ
แต่อันนี้จะเหมือนกันอันนี้จะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ปีห้าเก้าอันนี้อยู่ที่หมื่นห้าเหมือนกัน
อ๋อหมื่นห้าบูชาครูเท่าไหร่ครับ
จ้ะ บูชาครูอยู่ที่สี่พันจ้ะ
เอาสี่พันก็ไม่แพงนะเป็นปีหกสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะหกสี่ค่ะ
โอ้โหพวก พวกนี้จะเป็นเลท
เอออันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ปีสี่เก้านี่นั่งเต็มองค์
อุ้ยอันนี้สวย
เออ
สี่เก้าสี่บาทไหมครับ
ค่ะ สี่บาทค่ะเนื้อเงิน
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ประมาณหมื่นหก
หมื่นหก
ค่ะ
สี่บาทนะครับเนื้อเงินไม่ลงยารุ่นนี้มันมีลงยาด้วยไหมครับ
ค่ะ มีค่ะแต่หายากมีน้อยเพราะว่านั่งเต็มองค์มีรุ่นเดียวที่สร้าง
อ๋อ เนาะ อ๋อเราได้เส้นนี้ก็โอเคแล้ว <laughs> มีหาเยอะโอ้โหหายาก
<laughs> เออ
นี่อ๋อพวกนี้จะเป็นพวกเลี่ยมไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะเรียมไว้สำหรับขายได้เลย
นี่ โอ้โหอย่างสวยเลย ไอ้ไก่เป็นไก่อะไรครับ
อันนี้ไก่ที่ทานหลวงพ่อไก่เงินไหลมา
อ๋อเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่สามพันค่ะ
สามพันเป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อกระไดลงยา
กระไหลลงยาสามพันบาท
จ้ะ
นี่โอ้โห
พ่อทันหลวงพ่อ
อันหลวงพ่อนี่นี่เรามาดูเลด
อ่าเรทปีเก่าๆจะขึ้นหลักหมื่นหมด
ครับ เลดเลื่อนลงยาเท่าไหร่ครับ
เรื่องลงยาอยู่ที่เท่าไหร่เธอ
สี่บาท
หมื่นแปดหมื่นแปด
หมื่นแปดลงยานะครับ หมื่นแปดจะเป็นขนาดสี่บาทลงยาน้ำเงินไหมครับ
ค่ะ เหมือนกันค่ะราคาเดียวกัน
เออราคาเดียวกันเลยก็ดีนะราคาเดียวกัน นี่โอ้โหพุ่มเข้าบินนะสวยปีห้าเก้า
มันก็บินในสวยหายาก
ใช่ครับ
เนื้อเงินด้วย
เนื้อเงินเนี่ยเนื้อเงินยาแดง อ่านั่งพานปีห้าแปดนี่ผมเห็นแล้ว เท่าไหร่ครับ
<laughs> ไหนคะไหน
นี่
ปีห้าแปดอันนั้นอยู่ที่แปดพันหน้าทองแท้
อ่า อันนี้ครับเนี่ยเนี่ย
ไหนคะอ๋ออันนี้เหรอคะอันนี้อยู่ที่ห้าพันจ้ะ
ใช่ ห้าพัน
เลี่ยมเงินแท้เลยค่ะ
เป็นเนื้ออะไรครับ
อ่าเนื้อนวะค่ะ
อ๋อนวะโอ้ยังสวยเลย
อ่า
ปีห้าแปดครับนี่ ยังสวยเลย โอเค พวกเลี่ยมทองก็แปดพันใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
พวกเลี่ยมทองแปดพัน ไตรมาส
หมื่นสองแปดพันแล้วแต่รุ่นไงมันมีหลายอย่าง
ครับ อ๋อมันมีหน้าทองด้วยอันนึง
อันเล็กอันใหญ่ ใช่ หน้าทองอันนี้
ใช่
อันนี้หมื่นสองอันนี้ปกปกใบมะขามปีสามเก้า
อ๋อปกแท้ทันแท้ทันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ รุ่นแรกรุ่นเดียว
นี่
ปกเล็ก
ไตรมาสทองคำก็แสนหกนะครับร้านแปดที่วัดตะโกใช่ไหมครับ
ค่ะวัตโกค่ะร้านเบอร์แปด
นี่อยู่ อ่า ก็นับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลย
ใช่ค่ะตรงข้ามกับเออโรงทาน
โอ้ใช่ตรงข้ามลงทานนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับมาฮะดูทองคำ
ค่ะ
ดูโอ้โห นี่ ทองคำทองคำโอ้โหสุดยอดเลยมาดูใกล้ๆนี่ นี่นี่นี่พระอาจารย์หน่อย มาดูดิ ทองคำพระอาจารย์หน่อยเออ นี่ครับ อันนี้รวยพันล้านปีห้าห้า ปีห้าเหมือนกัน มาฝั่งนี้นี่ดูครับ นี่จะเป็นหัวเลดทองคำ แล้วก็นั่นจะเป็นพวกเลื่อนพวกไตรมาสส่งน้ำ โอ้โห สุดยอดเลยเบอร์หนึ่งก็มีนะฮะ นี่ ยอดเลยโอเคนี่รวยทวีคูณ สี่พันห้าร้อย นะครับ นั่นเงินลงยาธงชาตินะเนี่ย เอ้ย สี่พันห้าร้อย หรือ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นี่ อันนี้จะเป็นรวยมั่งคั่งหรือเปล่าครับเนี่ยใช่ไหมอ่า ห้าพัน นะครับรวยมั่งคั่งปีน่าจะปีปีใหม่ๆเนี่ยดูดิเนื้อเงิน อันนี้จะเป็นไก่ ห้าร้อยบาทครับอันนี้ปีห้าเก้านะฮะทันนะเนี่ยปีห้าเก้า นี่พวกนี้จะเป็นไก่ปิดตานะฮะ โอ้โหมีเยอะครับ ไปครับนี่ อันนี้เจ็ดร้อยอายุวัฒนมงคล หกสิบ เนื้อทองแดงนะครับนี่อันนั้น สองพัน อะไรอะชนะจน ครับห้าหก ส่วนรวยมหามงคลห้าร้อยบาท รวยทวีคูณ สามร้อยนะครับ ส่วนอันนั้นชาติการร้อยปีน่าจะเป็นเหรียญแจกหรือเปล่าเนี่ยเก้าร้อย นี่ อันนี้รวยเจริญสุขห้าร้อยบาทนะครับโอ้โห ดูครับ ของเยอะฮะนี่ เยอะเลยดูดิมาต่อครับที่ร้านป้าร้านสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่โอ้โห เลื่อนเรามาดูเลื่อน
นั่นแหละค่ะ
ใช่อันนี้เลื่อนปีห้าเก้า
จ้า
อุ้ยสภาพสวยอันนี้เท่าไหร่ครับป้า
แปดพันจ้า
แปดพันนะครับไม่ถึงหมื่นนี่
จ้า
ปีห้าใช่
สวย
โอ้โหยังสวยเลย นี่ นี่จะเป็นปีห้าเก้านะครับ
จ้า
เป็นชุดชุดชุดกรรมการใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ
นี่แปดพันแล้ว อ่าไตรมาส ไตรมาสไตรมาส อ่าไตรมาสห้าเก้ากระไหลนะครับกระไหลทองยาแดงกับยาน้ำเงิน พวกยายาแดงเท่าไหร่ครับป้า โอ้
เจ็ดเจ็ดพันจ้า
เจ็ดพันใช่ไหมครับโอ้ยาน้ำเงินแกะยาก ยาน้ำเงินเท่าไหร่ครับป้า
เท่ากันจ้า
อ๋อเดี๋ยวนะเจ็ดพัน นี่อันนี้แปดพันนี่นะครับร้านคุณป้าร้านสี่ยังสวยเลยดูดินี่ ดูครับ อ่า แล้วเลื่อนท่านเจ้าคุณแก้วเหรอครับ ใช่เป็นเท่าไหร่ครับป้าอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ใส่ในถาดดู นี่ โอ้โห
ได้สิ
นี่ สวยเลย เลื่อนนะครับท่านเจ้าคุณแก้ว อ่า อ่าอย่างนี้เท่าไหร่ครับคุณป้าหนึ่งสองเก้าเนี่ย
สามพัน
สามพันนะครับนี่
จ้า
แล้ว
ลงยาสามพันห้า
น้ำ อ๋อนี่จะสามพันห้า นี่ดูครับ กระไหลล่ะครับป้า กระไหลลงยาเขียว
เท่าไหร่เหรอ พันห้า
พันห้าโอ้โหสร้างน้อยนะเนี่ยอันนี้สวย สามพัน สามพันห้านี่ครับโอ้โหยังสวยเลยแดงเท่าไหร่ครับคุณป้า
สามพันห้าจ้า
สามพันห้าเท่ากัน
จ้า
โอ้โหเท่ากับสีน้ำเงินเลย
จ้า
นี่เขียวแล้วครับ
เท่ากันจ้ะ
โอ้สามพันห้าเออนี่ก็ดีนะสามพันห้าทั้งหมดเลย นี่ครับโอ้โหยังสวยเลย เนื้อเงินลงยาสามสีครับสีละสามพันห้านะฮะ นี่ พวกนี้ก็ถ้าไม่ไม่ลงยาก็ สามพันนี่ กระไหลหนึ่งพันห้าร้อยบาท ดูครับ นี่ ดูดิยังสวยเลยโอ้โหร้านสี่โอเคครับป้าก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ